สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ มากับน้องไอนะครับ นักโบราณคดี เพื่อมา ชม โบราณสถานที่กำลังมีการขุดค้น เรียกว่าเขาคลังสระแก้ว ตอนนี้น่าจะเป็นเนินที่ใหญ่ที่สุดแล้วใช่ไหมครับน้องไอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหใหญ่มาก แล้วก็สูง นี่ อันนี้เป็นรอยคนขโมย
ใช่ค่ะใช่
ถือว่ายังสมบูรณ์ไหมครับ ถ้าเป็นในนักโบราณคดี
ก็ ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะคะอย่างเงี้ยเห็นแนว
เห็นแนวอิฐแนวไม่ได้แนวอิฐศิลาแลง
แนวศิลาแลง
โอ้โหกว้างมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับ
เนี่ยเป็นชั้นเลยตรงเนี้ย แต่ต้องลงไปข้างล่างแล้วถ่ายเสยขึ้นมา
อันนี้คือเรายังไม่ขุดใช่ไหม
ยังค่ะยัง
ยัง นี่ประมาณกี่เมตรได้15 เมตรได้ไหม
6 เมตร
6 เมตร15 เมตรนี่สูงมาก แต่นี่6 เมตร สูง6 เมตร กว้างประมาณเท่าไหร่นะครับฐาน
40 เมตรค่ะ
40
ใช่ค่ะ40
40 คูณ 40นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบกันนี่พอๆกับ เขาข้างในไหม หรือว่าเล็กกว่านิดหน่อย
น่าจะเล็กกว่านิดหน่อยค่ะ
แต่ยิ่งใหญ่ ฐานกว้างมาก 40 เมตร
ค่ะ ก็รอการขุดค้น
รอการขุดค้นหวังว่า
เราจะได้งบมาขุดค้นนะ
<laughs> แล้วก็จะได้เจอ
<laughs>
หลักฐานชิ้นสำคัญ
หลักฐานใหม่
หลักฐานใหม่ๆ รูปแบบน่าจะคล้ายๆกับ
ๆน่าจะสไตล์เหมือนเขาคลังนอกอันนี้เดานะว่าน่าจะเหมือนกับเขาคลังนอกก็คือเป็น เจดีย์สี่เหลี่ยม
เป็นเจดีย์สี่เหลี่ยม มี2ชั้น
ไม่รู้อันนี้เรายังไม่รู้
รอขุดอีกทีหนึ่ง
ใช่
คือมองไปมองนี่
อ๋ออีกเนินอยู่ด้านนู้นด้านนู้น
ด้านโน้นใช่ไหมครับ คุณผู้ชม ยิ่งใหญ่อลังการมาก
เนี่ยค่ะเดินเดินไปแล้วมันจะมีทางเดิน
แล้วก็ ตรงนี้ เนี่ยดูนะครับ อันนี้เป็นร่องรอยที่มีการ คนมาหาสมบัติ ขุดค้นหาของ แต่ว่าตรงโน้น ยังเห็น แนวเรียงศิลาแลงชัดเจนเลยนะครับ ถ้ามีการขุดค้นทางโบราณคดีน่าจะ คลี่คลายได้บางจุดแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งโบราณสถานที่ ใหญ่ที่แห่งหนึ่งของเมืองเนาะ
ใช่ค่ะ
ของเมืองศรีเทพระวังนะน้อง น่าสนใจมาก แล้วก็ ต้องรอการขุดค้นครับ ต้องรอการขุดค้น เนินนี้ตอนนี้หลังจากที่ กรมศิลปากร ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเข้ามา แล้วก็มีการกันพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านโน้นน่าจะเป็นรอยขุดใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกทำลายไป
ถูกทำลายไป
ร่อง
แต่อิฐ ไม่ใช่อิฐศิลาแลง ก้อนใหญ่มาก เข้าไป โอ้โห นี่ยังไม่รู้สันฐานเนาะว่าทางขึ้นอยู่ตรงไหน
ใช่
อลังการมาก เขาคลัง สระแก้ว แสดงว่าตรงนี้ที่เขาขุดแสดงว่าเป็นใจกลาง
เขามักจะขุดที่เป็นที่ตรงกลางเนิน เพราะว่าเชื่อว่ามันจะเจอพวกเทวรูป พระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงกลางเนิน
หรือของมีค่า
ใช่ค่ะ
ได้ไป ก็เขาก็เลยต้องโดนขุดเจาะไปตรงนี้
เสี้ยวฝั่งเนี้ยน่าจะโดนทำลายเยอะเลยโดนไปหมดเลย
แต่ฝั่งอีกด้านโน้น
ฝั่งนู้นน่าจะยังมีไม่สมบูรณ์
ยังเห็นฐาน
ใช่
แต่ถ้าน้อง น้องไอถ้าเราเห็นฐานอย่างนี้แสดงว่าถ้าเราก็สามารถที่จะบูรณะได้
ได้ค่ะ
เพราะเราเห็นฝั่งสันฐานฝั่งด้านโน้น
ใช่ค่ะ ก็หวังว่าเราจะเห็น ได้อย่างสมบูรณ์นะคะ <chuckles>
ถ้าเจอ
หวัง <chuckles> ใช่
นะ แต่แน่ๆคือตัวเนี้ยยังเห็นสมบูรณ์อยู่
ใช่ค่ะ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ คือค่อนข้างจะสมบูรณ์ยังเป็นอิฐเรียง กันค่อนข้างชัด เนาะเอ้ยไม่ใช่อิฐศิลาแลง
แรง
ค่อนข้างที่จะชัดตรงนั้น ตรงนี้อาจจะมีพังถล่มมาบ้าง น่าจะ นี่อะไร ยิ่งใหญ่มาก เขาคลังสระแก้วนะครับ รอ สิ่งที่รอตอนนี้คืองบประมาณ ถ้ามีงบประมาณมาขุดค้นเพิ่ม ก็จะมีอีกหนึ่งโบราณสถานที่ยิ่งใหญ่ สะท้อนความยิ่งใหญ่ของเมืองศรีเทพได้อีกจุดหนึ่ง นอกจากที่เขาคลังในสมัยธราวดีนะครับ แล้วก็เขาคลังนอกที่เป็น มหาศาสนสถานธราวดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในไทยตอนนี้ อีกที่หนึ่งที่จะเป็นประจักษ์พยาน
ใช่ค่ะความยิ่งใหญ่ของเมือง
คือที่นี่ คือเขาสระแก้ว
เขาคลังสระแก้ว
เขาคลังสระแก้วครับ รองบประมาณในการขุดค้น วันนี้นักโบราณคดีพามาสำรวจ เลยนะครับ ได้เห็นพื้นที่ จริงๆนะครับ